นอกเหนือจากนี้อย่างที่ผมเรียนจะต้องทำา3อย่าง1การรีแบนดิ้งที่รัฐบาลจะต้องทำา 2. เลือกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจะต้องทำา 3. เรื่องของชาตินิยมนะเป็นปัจจัยสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของพลเอกประปรยุทธ์และพลเอกประวิทย์จะเต้งเร่งต้องทำนะครับ <c oughs> ยางนั้นก็ตามนะะตอนนี้ก็รัฐบาลก็เดินมาถูกทางแล้วนะก็เริ่มจาก ไปเที่ยวทะเลนะตอนนี้ก็กลับเข้ามาละ <c oughs> ก็ดีขึ้นนะครับอย่างแล้วก็ตามยังมีวิธีการที่จะต้องทําตอนนี้ก็คือเรื่องของการละลายพฤติกรรมองค์การบริหารส่วนท้องถิน่นถ้ารัฐบาลโดยเฉพาะบริบทปุทธ์แม่นยําในยุทธศาสตร์จะได้กําลังขององค์การบริหารส่วนท้องถิน่นเข้าร่วมและสนับสนุนมากกว่านะครับยีล้านคนนะครับโดยใช้หลักที่ชื่อว่านักเลงนําการทหารนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นประเด็นทางการเมืองฮะหลังจากที่นะฮะชัชวานคงอดดุดมหรือชาัิเตาปูนได้มีการนำสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี แล้วก็เข้าพบกับนายพีรพันธ์นะครับซึ่งเป็นเลขานายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อที่จะขอแก้ไขปัญหาในเรื่องของงบประมาณหรือเงินเดือนนะฮะแล้วก็เรื่องของสวัสดิการต่างๆไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันเรื่องการสร้างความฟองดองอย่างมีการพูดถึงกฎหมยายหรืองข้อสกัดนะท่านขาท่านมอะไม่เกี่ยวเพรเรื่องการฟองดองไม่ได้เกี่ยวทุกทุกเรื่องกฎหมายว่าทาง ทั้งเรื่องกฎหมายนู่นเรื่องรัฐพานู่นการบังคอบเราคือการสร้างความรักของสามสัคคีใช่ไหมแล้วก็ควารบับต่อกระบวนายุติธรรมมันมีหลักการอยู่เท่านั้นแหละแล้วท่านจะทําอะไรก็ตามาก็รจะให้เกิดกระบวนการเดียด้วยทุกคนมีสิทธิเสร,รีภาพหน้าที่ทุกคนเหมือนกันหมดเท่ากันกฎหมายเดียวกันใครที่มีคดียังตัดก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดภายในเท่านหร่ใครที่มีคดีตามไม่ว่าจะอยู่ในไทยอยู่ต่างป<ค>ระเทศไอ้นี่มันต้องถามอ่ะมันต้องเหมือนกันอยู่แล้ว เห็นทางพลังประชารัฐก็เหมือนเตรียมที่จะเสนอกฎหมายนี้ถ้าได้เป็นรัฐบาลคิดหน้ากฎหมายนะกฎหมายนี้โทษกรรมแล้วพระรองก็เสนอเข้าไปแล้วผ่านได้ไม่ได้ผมไม่ทราบอ่ะเพราะกฎหมายนี้ท่านนี้โทษคนบางกลุ่มแล้วคนอื่นอ่ะก็ท่านน้โทษหมดเลยมั้ยทั้งคุกเลยมั้งกฎหมายเดียวกันนี่ใครทำผิดกฎหมายนั้นก็ก็ว่ากันกฎหมายนั้นถ้าจะมาเรียกปฏิบัติมันก็ไม่ถูกอ่ะผมว่าไม่ควร ผมไม่ได้ไม่ได้ไปชอบใครหรือเปลี่ยนใครไม่ชอบใครเขาทำผิดกฎหมายเองทุกคนที่ทำผิดกฎหมายต้องยอมรับติดกระบวนการยุติธรรมไม่งั้นอยู่กันไม่ได้หรอกก็เพียงแค่ตัวรับกระบวนการยุติธรรมนะเข้าไปรว่วมสอบสวนสู้คดีพยานเพ,พื่อพิสูจน์ตามพยานหลักฐานที่มีอยู่แต่ละฝ่ายแล้วมีทนายมีศาลแล้วเอาอะไรกันดีทุกโลกก็อยู่แบบนี้อยู่แบบนี้ แต่ว่าถูกมองว่าอาจจะเป็นการจับมือระหว่างเพื่อไทยกับพลังประชารัฐนะคะับานี่กระถามแต่เฉพาะเรื่องการเมืองเนี่ยเธอนะท่านไม่เกี่ยวข้องกับใครนที่ท่านพูดถึงแลัการ,รจะโยงกับทาสมาคมสมนธ์อบตอเข้าคบเลขาที่การนายกรนตรีนะครับแล้วมีคําตอบมาตามข้อเสนอข้อีิกร้องของทางสมาคมสมาพัน,นะครับผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาคมสมพันธ์ท้องถิ่นนะครับที่ เรียกร้องเรื่องค่าตอบแทนที่ไม่มีการขยับเลยมาตั้งแต่15ปีเนี่ยนะครับก่อนอื่นผมเองต้องขอแสดงความยินดีกับทางพี่น้องชาวท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือผู้บริหารท้องถิ่นที่จะมีโอกาสได้ขยับเรื่องค่าตอบแทนนะครับก็ต้องแสดงความยินดีด้วยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นขนาดนี้เนี่ยจะเป็นข้อสังเกตว่ามันทําไม เขาเสนอเขาก็เรียกร้องมาตลอดทําไมมารีบที่จะต้องอนุมัติในานามเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่นําเสนอต่อนายกนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่มีระเบียบรองรับอยู่แล้วนะครับงนั้นทางรัฐมนตรีมหาดไทยก็ขานรับคําถามว่ามันเกี่ยวเนื่องกับการหาเสียงหรือเกี่ยวเนื่องกับการเมืองหรือไม่เนี่ยมันด้วยความเคารพครบับคือการใช้หน้าที่และอำนาจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ย ในช่วงที่มีกฎหมายประกาศชัดเจนนะครับ180วันก่อนหมดวาระอายุของสภาผู้แทนราษฎรมันเป็นเวลาเหมือนกับการมีพระราชกิจกาให้มีการเลือกตั้งนั่นก็คือมีข้อที่พึงระวังในการที่จะใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งความหมายคือ180วันก่อนหมดวาระเนี่ยสามารถหาเสียงเลือกตั้งได้ แต่มีข้อห้ามนะครับมีข้อห้ามเช่นห้ามให้เสนอให้ห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐนะครับในการที่จะไปดําเนินการที่เข้าข่ายในการหาเสียงลึกตั้งไม่ว่าจะเป็นเวลาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ตําแหน่งหน้าที่หรือแม้กระทั่งงบประมาณนะครับก็ต้องดูว่ามันมันเป็นลักษณะการใช้ทรัพยากรของรัฐเนี่ยเอือ้อต่อ เรื่องของการไม่มาซึ่งความนิยมในคะแนนหรือเปล่านะครับแต่ผมด้วยความเคารพนะครับที่แสดงความยินดีไปนี่ผมเชื่อมั่นว่าแม้จะได้รับการเห็นชอบในยุคนี้นะครับแต่เงินที่ใช้นะครับมันใช้จากเม็ดเงินขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเองไม่ได้เป็นเม็ดเงินที่รัฐบาลอุดหนุนไปให้ เป็นเงินเม็ดเงินที่อยู่ในหมวดค่าจ้างค่าตอบแทนขององค์การปกรครองส่วนท้องถิ่นแต่ละส่วนแต่ระดับเองนะครับดัะนั้นการที่จะบอกว่าอนุมัติให้สิ่งที่จะต้องไปดูก็คือว่าแม้จะมีระเบียบรองรับเนี่ยแต่ละท้องถิ่นสามารถจ่ายได้อยู่ไหมโดยเฉพาะเมื่อประมาณปี2666ที่ได้รับการอนุมัติผ่านสภาผู้แทนรัศดรไปแล้วนะเป็นเม็ดเงินที่ระบุชัดนะครับว่า ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นได้เม็ดเงินไปเท่าไหร่จากส่วนไหนนะครับจากภาษีที่จากได้จากส่วนกลางเท่าไหร่นะครับภาษีที่ท้องถิ่นเก็บมาแล้วคืนให้ท้องถิ่นเป็นเท่าไหร่มันมีเม็ดเงินระบุชัดอยู่แล้วในเม็ดเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้มาซึ่งตัวเลขตรงนี้เองก็ต้องไปดูว่าสัทภาพในการจ่ายของแถ่ล้องถิ่นที่มีเงินเม็ดเงินที่จะจ่ายไม่ว่าจะเป็นเงินสะสมหรือเงินต่างๆนะครับ จะสามารถสามารถนะํามาใช้ตรงนี้ได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ต้องไปดูในรายละเอียดนี่ข้อเท็จจริงด้วยนะครับแล้วดูข้อกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องด้วยว่ามันมันจะมีผลหรือไม่อย่างไรนะครับก็ฝากผู้ที่มีอํานาจนะครับโดยเฉพาะเลขานายกร,รัฐมนตรีที่มีฐานะเป็นหัวหน้าพักการเมืองนะครับเป็นหัวหน้าพักการเมืองแล้วนายกร,รัฐมนตรีก็มีฐาน,นะเป็นสมาชิกพักการเมืองเป็นแคนดิเด็ว่าที่นายกร,รัฐมนตรีของพักการเมืองเนี่ย การกระทําอะไรไปที่ใช้หน้าที่แลี้ยงนาจของตัวเองนะครับแม้จะไม่เกี่ยวกับตัวเองนะครับมีเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกระทําให้ก็ล้วนแต่ไม่เหมาะสมนะครับเช่นป้ายใหญ่ๆที่พวกเราเห็นอยู่นะครับที่มีรูปหัวหน้าพักการเมืองหรือรูปของบุคคลที่เกี่ยวขอ้องกับการเมืองไปปรากฏอยู่ รับงานวิเคราะห์นะก็ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันนะครับบอกว่าเรื่องนี้ก็ใช้กบหมาณข,ของเขาเองแหละนะฮะเป็นเพียงรัฐบาลโดยกระทรวงไทยให้การอนุมัติในการเพิ่มอัตรางเงินเดือนนะครับเรื่องของเครื่องราชอิสริยพรน,นะครับที่เกี่ยวข้องเท่านั้นซึ่งก็จะมีการปรับปรุงแล้วก็มีการไปพบกับนายพีรพันธ์นะครับเ,เป็นสาลีดิกรัฐวิภาคนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการนายกมนตรี ในขณะที่เพื่อไทยตะวอยวายนะบอกว่าเรื่องนีน้น่าจะเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้งนะระบุถึง180วันว่ารัฐธรรมนูญกําหนดห้ามหาเสียงเลือกตั้งนะสื่อมวลชนก็ถามผพลเดกประยุทธ์ว่าจะเป็นข้อคอราหาช่วงของการเลือกตั้งหรือไม่นะพลเดกประยุทธ์ก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นคงไม่ต้องทําอะไรเลยกระมังถ้าเขาทําได้ตามหลักเกณฑ์กติกาถูกต้องเขาก็ทําได้นะครับไม่งั้นจะก,กลายเป็นว่าทุกอย่าง ไม่ต้องทำอะไรเลยจนกว่าเลือกตั้งพฤษภาคมโน่นกระมังรักษาการกว่าจะได้รัฐบ,บาลอีกเท่าไหร่นะครับก็ไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆเอาไหมนะฮะก็เท่ากับทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะนั่นก็เป็นคำพูดของพลเอกประยุทธ์ส่วนฝ่ายค้านก็ไม่พอใจ ในเชิงการสังเคราะห์ผมอธิบายหุ้นส่วนหลักนี้เรียกว,ว่านักเล,นลงนําการทหารนะครับซึ่งจะต้องเดินเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิน่นซึ่งผมเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะนะว่าต้องให้ชัชวาลคงอุดมหรือชาตตปูนบางคนบอกรู้จักชัชวาลคงอุดมไม่รู้จักหรือชาตตปูนรู้จักนะเป็นผู้ดําเนินการเพราะมีความเชี่ยวชาญนะรเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นหลักนะนเข้าพบพลเอกประยุทธ์เข้าพบพีรพันธ์ นะการเข้าพบครั้งนี้ก็มีเป้าหมายนะครับเพื่อ <P ew> er> ที่จนะขอการช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการบกกรองถามว่ามีความผิดไหมไม่มีความผิดนะไอ้เรื่อง180ยวันนะหมายความว่าไงนะครับร้อยแปวันเขาห้ามพักการเมืองนะครับเล่นนักการเมืองหาเสียงเลือกตั้งก่อนการเลือกตั้งร8 0วันนะครับนั่นหมายความว่านะในกรอบร้อยอบ180วันจะหาเสียงเลือกตั้งไม่ได้ แต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำนะครับมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดำเนินการเป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐบาลของรัฐบาลซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคการเมืองและเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะซึ่งตอนนี้พลเอกประยุทธ์ถือว่าเป็นรัฐบาลพีระพันธ์ถือว่าเป็นเลขาธิการนายกมนตรีถือว่าเป็นรัฐบาล,บาลใช้อำนาจหน้าที่ส่งต่อ ไปยังกระทรวงมหาดไทยนะซึ่งมีพลเอกนุพงศ์เผาจินดาเป็นผู้ดำเน,นินการส่วนฝ่ายค้านนะครับที่เห็นเคลื่อนไหวไวอยวายอาจจะอย่างนั้นอาจจะอย่างนี้ทําไม่ได้ตอนนี้หรอกนั่นหมายความว่ากลยุทธ์ทางการเมืองนี้ประสบความสาเร็จฝ่ายค้านเดือดร้อนนะครับเพราะการขึ้นเงินเดือนครั้งนี้เนี่ยนะฮะหรืออ,องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นขึ้นครั้งนี้หนึ่งไม่ได้ใช้งบประมาณของทางรัฐบาลแต่ กระทรวงมาไทยเพียงอนุมัตินะครับให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นสามารถขึ้นเงินเดือนได้แค่นั้นเองเป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐบาลเป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงมาไทยนะครับซึ่งสามารถทําได้เลยนะครับหลักนี้เรียกว่านักเลงนําการทหารนะครับกำลังเกิดขึ้นซึ่งนอกเหนือจากนี้อย่างที่ผมเรียนจะต้องทํา3อย่าง1การรีแบนดิ้งที่รัฐบาลจะต้องทํา2 เรื่ององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจะต้องทำสามเรื่องของชาตินิยมนะเป็นปัจจัยสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิทย์จะเต้งเร่งต้องทำนะครับ <c oughs> ยางนั้นก็ตามนะตอนนี้ก็รัฐบาลก็เดินมาถูกทางแล้วนะเริ่มจาก ไปเที่ยวทะเลนะตอนนี้ก็กลับเข้ามาแล้วก็ดีขึ้นนะครับอย่างแล้วก็ตามยังมีวิธีการที่จะต้องทําตอนนี้ก็คือเรื่องของการละลายพฤติกรรมองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นถ้ารัฐบาลโดยเฉพาะบริบทปุทธ์แม่นยําในยุทธศาสตร์จะได้กําลังขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมและสนับสนุนมากกว่านะครับยีล้านคนนะครับโดยใช้หลักที่ชื่อว่า นักเลงนำการทหารนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทศักจีมกิจวัฒนาสวัสดีครับ มันคงอยู่ในยุคคงโลกใหม่ราชาอีองค์ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไปมหาวาชิราลงกรณระดุด,ดังแสงส่องทางผู้คนเปิด้ฟ้าเรื่องร้องผองชนลองรวมใจ ทรงดำเนินติดดินรู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครใครทรงงานอดทนเพื่อปวงชนภาระนั้นมากมายเหมือนที่ทรงสัญญาจะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดีจะอุทิตกำลังที่มี ทั้งใจกายหัวใจแกรในเพรื่องฟ้องไผ่านวิิตวิยาณทหารไทยเพื่อมาทุกภูมแห่งนี้ที่เราอยู่กินแทนดินที่เป็นดวงใจพระองค์ยืนอยู่่ามกลางพระแส ไควาความยิ่งใหญ่คอยปะบองอยู่หยุดดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีไัยนี่คือสูงรวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกันสรงเพียนเรียนรู้ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดาพัฒนาสยามให้รุ่งเรืองมหาวาชิวราลงกรณประดุจดดแสงสองทางผู้คนเปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพองชนล้วนภูมิใจหัวใจแกร่งในเรึงของไทยพาน วิจิตวิญญาณทหารไทยเพื่อมาทุกภูมิแห่งน,นี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจทรงพกกระเจริญทรงพกกระเจริญทรงพกกระเจริญทรงะเจริญพระองค์ยืนอยู่ท่ามกลางประแส ควายคว้าความยิ่งใหญ่คอยปกป้องอยู่รูดตรงสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัยนี่คือสูวนรวมดวงใจใช้เป็นหนึ่งร่วมกันนี่คือสูวนรวมดวงใจใช้เป็นหนึ่งร่วมกัน